นำมาให้ท่าน ผู้ชมนะครับสมาชิกได้ชมกัน ชานหมากหลวงปู่ทิมอตะสันโตนะครับ
คาถาบูชาหลวงปู่ทิมอตตสันโตนะครับโยวโรสุปฏิปันโนอตตสันโต สุสังวโร สุสีลาจรณะสัมปันโนตัง ศิลสานะมามิหัง รัตนะรัตนัตตยานุภาเวนะสัพพาสุทถีภวันตุเมนะครับแล้วท่านก็ อธิษฐานตามความปรารถนาได้นะครับต้องสำเร็จแน่นอนครับผม
หลวงปู่ท่านมีบารมีมากๆทีเดียวนะครับ ต้องบอกว่า ผมและครอบครัวเนี่ยมีประสบการณ์กับ พระ บารมีหลวงปู่บารมีพระพุทธ นะครับหลวงพ่อขาวในพระอุโบสถเนี่ยผมมีประสบการณ์มาจริงๆนะครับ ท่านเมตตามาอันนี้ก็ต้องก็ต้องบอกท่านผู้ชมว่าเป็น อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับท่านต้องใช้ วิจารณญาณในการฟังนะครับผมมาฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณ พี่นพดลนะครับ คนนี้ก็ดังมาก ดังมากครับเรื่องของ พระหลวงปู่ทิมอตะสันโตวัดพระขาวนะครับ พี่นพดลเนี่ยใจดีนะครับเป็นคนใจกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับเสียงดังฟังชัดพูดตรงไปตรงมาครับ ก็เหมาะนะครับและที่เป็นคน อยุธยาบางบานนะครับ ผมได้รบกวน พี่นพดลว่า อาขอ ชานหมากหลวงปู่ทิม นะครับ เพื่อให้แฟนผมพกติดตัว อธิษฐานเวลาเขาไม่สบายอะไรเงี้ยนะครับ ก็ทำทุกอย่างนะครับเพราะแฟนผมเป็นคนเป็นภูมิแพ้นะฮะ เป็นภูมิแพ้บางทีเขาค่ำคืนเนี่ยเขาหายใจไม่ค่อยออกผมก็ระลึกถึงหลวงปู่ทิมนะครับเพราะว่าเรามีประสบการณ์ว่า ขอบารมีท่านได้นะครับท่านก็จะช่วยนะหนักเป็นเบาเบาแล้วก็จะได้หายไปนะครับ และแน่นอนครับครอบครัวเราไม่ลืมที่จะทำบุญไหว้พระสวดมนต์นะครับทำแต่สิ่งดีๆนะครับ ตามคำสอนจากหลวงปู่ทิมอตตสนโตที่ว่า เป็นเทปที่ผมได้ฟังอยู่บ่อยๆนะครับธรรมะที่หลวงปู่ท่านได้สั่งสอนไว้ วันนี้ก็เลยนำมาให้ท่าน ผู้ชมนะครับ สมาชิกได้ชมกัน ชานหมากหลวงปู่ทิมอตตสนโตนะครับ ซึ่งพี่นพดลเก็บไว้นานทีเดียว ผมก็ได้ ได้มานะครับ ได้มาก็นำมา ถ่ายภาพถ่ายบันทึกภาพวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็เห็นแล้วชื่นใจทีเดียวนะครับ ก็มีรูปมีรูปถ่ายหลวงปู่แล้วก็มีชานหมากนะครับ ไม่ลืมที่จะทำบุญไหว้พระสวดมนต์นะครับทำแต่สิ่งดีๆนะครับ